อะไรปะโอ้เกือบเหยียงไม่เห็นเหยียงไม่เห็นกุ้ยไทยดีกว่าเลยโอ้ตายกุ้ยไทยยู่งอีกโอ้กุ้ยเหยียดเลย เย็ดไม่รุนเย็ดไม่รุนอีกเนี่ยเฮ้ยแม่งเสียทีปะเอาะาใสเล่นอะไรดีอ่นะเอางคือว่าตีตีต้องเสงวะตีองเสียเย็ดต้องเสียังไมเสียมาตีน้องแสงอันนี้ยังอี่อันนี้ยังคแนนเครืองในอันนี้เทียบตำรัตอ่อนมเอลยก็มเทียตำรัตอรตัวละลอยอันนี้ตีไม่ได้ใส่ไรนะ หาอั่ยต้งนะหาอร่อขาไปเดี๋ยวบอกแต่กูเห็้มากกูขายันานึงตัวละใครยื้ออย่างนี้เสียวันเสียวันอนี้เกียดเยอะพ่อขายตัวละหาอร่นะเหี้ยตัวละอร่อยเนียคดาซื้อไรบไรอูว่าไอ้ขาทุ่นตัวขายตัวละอรอยเอาอะก็เสียเกีอเกีตัวละหาสิบบาทนะบงนี้ยังยังเสีกับสูนี่แหละ เ่ยงเหอะเ็ด้อรได้ไหมเลยมเาเารเราหลดเรียกเขามันม่มีกดผักจีบ่ะอืมกุผักเอกกดตอบอบตอบคนยังเอาไปจึงไทยไหมจังันึีงจึได้ไทยตอนตามกันเลยก่เอาไปต่อ

ส่งปลาเลยดีนี้สาอสหององเสียอีกมีซาลาดมาขึ้นั้งสี่ซาลาซาลาเมีนเียิล็อกบอลเขาเห็นยูทูบไอ้เ็มิต้มันต้องไฟเขียวบางทีมันฟ้อมื่อเขา่นนี่ยังขาดปะอันนี้ที่วิจิยังกลามาก มเ,อเ,อเมม้เอาบ่ละเอาเี้ังมือบังมืองมือทำทรงนะมึอเอามามา,าส้สีเบีเบนาังากินรอดเขนี้ห้ายี <c oughs> ่ีวะสีเบนั่งกินจีบรอดนะเอามาตู้สีเบยน,น,น,นังก,กินรอ,นอ

เอามาโซนนี่มันสี่มุมแล้วทำทรงคือยีแบะมึงไปนี่กีไทยมึงเบ่งแม่กล้องนะไม่างไหนเวอร์ไม่าที่แตงในพวกกีให้ั่างเงินเรามึงซำนีวะนี่ว่โอ้ยนซำหนีนะรับเกละนาดมึงเามึงไปฮะ นำดลอนำดก้โตักตอว่านี่วนเรเรอ่กอง้กิบอำเกีอ่ำเอ่ำก็เวันเลยก็เป็นกองเชียกองเชียเฮียเอาละกูสิไปซื้อบี้มันังกินไปปไปอันซืเขาเส้อดีกว่าเออเดี๋ยวทานังไปไป

สูตรพิเศษเมาแล้ววันนี้ âm, Phong mặt thật tiệt thật thật Tiệt thật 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 ดูมันก็ยืนสหนเลยสวยเลยับไยวใหม่ยังไงหนี่สองเ่เติมใหม่ดียมใหม่ไอ้หวังไอ้ตัวไปตัวไปไปมใส่ว่าเน้นโอ้ใส่จังดีตรงรอดเลวะมึงเปล่าใส่หว่านี่แม่เฮ้ยเดี๋ยวทานเหมือดขึ้นหมดยางไุมึงคนบอทานไปนั่นบ เอาเทคนเอือนเอือนผูสาวกูบอสือจัดเอ๊มเส่อมเสื่อมรสานพี่เอลูกพี่ลูกพี่เอือนอ่ำแล้วำไปองไมยังบาตีในใจก็ไมแต่อ่ำเนาะเออเออเฮียขามึงเงียบเงียบเงียบก่อน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ถ้าเสียบครับอีวางในกินเหรอ่ไรนเอาในหน้ามัวเนาะใส่เอาในหน้ามัวหมดเสียบกที่นึงอะส่วนนี่ผู้แดมักวะเอามีมาบ้างเอนื่มัเิใส่ปลาแดกบังมีดมักบังลาใส่ปลาแดั้ง เอามันเร็วเขียบเนใสสวัสดีิ้มเขีบมากบมึงอยามวไม่หยดวบมันเียส่ตัวมาม่ิมเติมมเนเออบอนย็ดเซียมเสร็จแล้วคือยูอ้เปิดอยานเลยวะเปิดรยานเลยวะอยู่แต่มาอยู่เพคือดอกโอ้ยมาอยู่เพคือ อันต้อไปอันตไปอันตไปแห่งจืดเดแต่ว่าแต่ซีเนี้ยมันส้จืดอยู่เลจืดแล้วซอนนันซมัดไม่ตัวันเลยเอคือพวกอันนี้แล้ว่าอย่างว่าดีดีดแบบเบดีไหนไหนบางนาตากระดูกเอกระดูกก็ต้องแซบเพื่อละ เป็นย mm. yeah, uh, well, okay. mm. ้อนคนมักเนี like ่ยฮึก็คือหรอกพวกเข่าเนี้ยตรงนี้าดมาเข่าเนียยแม่บาไม่เกี่ยวมาเด็บเลยไหนๆมามาไม่มาไม่มา่เกี่ยวมาแด็บเลยมัดมาไหนลืมใส่ลาแดกเขาเนียวเขาเนียวอะไระกรย่างกรย่างวิกลตายอ๋ออ๋ออ๋อวางตีกูบอกแล้วเดี๋ยว เมื่อกว่าชอตที่มึงเปลี่ยนีม้ตีกวดเบื่อตีนะยีเอาซอนแล้วมาใส่ซอข้างหลังมาใส่อีกมาเกอเราเราาอะไระวกมาเกอวเฮ้ยเป็ยังไงโลซาเ แบบยูผมบอกกมาเก่น่ยิ้มไปยิ้มไปยืนเรอือเอามาตีเอามาอนะครับแต่ว่าขังเขาเอีนดีมากมึงยันยัอีหยังเดเอ้าบอกว่า้งน่าพอต้องเนี่ยน่าพอต้องอีหยังวะเจอีหยังกัดันเลยอือพอเออีหยังบอมึงเย กูลืมกูหลงเขินมาสิบ่ายหลงเขินยิ้มเขินนยิ้มกันจะแตกแล้วยิ้มนะยิ้มเยขี่ยายามเขาลืมมาเขามาวะอมีมีของมักซงแสบยกกล่องบัฟโฟกัดใบเฮี้ยมือกดดีทีอะนี่นายกูอือเรื่อง ยังงูจ pues yes. yeah. on. uh, uh, ักะไราคำเดียวรู behold, ้เรื่องมันติงตอ๊ะยีหนายตีโฟกัสเนาะเอเดอ้คนเตือนเลยตัวใหญ่เข้าไปหรัอว่ามั้ยตัวที <S s ่สองตัวที่สองมะอัะอัดไปเมืองแล้วตัวที่สองครับตัวที่สองการยุบันหรอปะ เันหวนเขางตบเตาอเร่อีงในมาเทตัวที่สองครับตัวที่สองบึงนาคนยากยงในมาเท่แล้ยิน่ยินไทยเหือะไรนัาหนายูทูบเบอร์เนาะบ้านีกินข้าวมีไงเฮเบิ่งไม่ก็น่าเออยุ้มเปลอาแล้วกินข้าวมีไงเเบิ่งเนี้ยบ เกิดว่าข้ามโปเด้อพี่น้องอ่ะเอามาไหมข้ามโปงมโใครอไอ้ปิงละนยุ่งเท่บุญเอาเอาอันข้เพื่อพี่เป็นนองจำไม่้ครับได้ครับเพื่อพี่เป็นน้อนยังซี้ตัวเข้าไปตัวเข้าไปตอกนะเพื่อพี่ไปนอนครับจับหลายพี่น้องคนน้อยอะให้

Nhưng mà hai xây xoát ý kìa Nó chửi thế này